มา มา มา
ครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัด วัดหยังเกาะ
หนองปลาโพ
ศรีโคตร วัดศรีโคตรตะบองนะครับ สปป.ลาวนะครับ
ป้าอยู่ไส
น้องอายก็มานะครับเด้อ น้องอายเด้อ
น้องนี่ น้องที่ศาลาขาวน่ะ
บรรยากาศบ่าวยอดก็มาเด้อ บ่าวยอด ยอดสาละวัน
มาเที่ยวไกล
บรรยากาศในวัดนะครับ เมียเจ้าไปหยังไง